รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกะดุ๊กออนทัวร์ค่ะ
ครับผม วันนี้เป็นไง
วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมา on tour ถึงจังหวัดเชียงราย
ครับ เชียงรายมาเย็นเย็นหนาวหนาวเลยเหรอ
แล้วก็ ใช่ค่ะ ก็หนีน้ำมา
ครับผม อืม
พึ่งเย็น
<laughs> มาเพิ่ง
<laughs> เพราะว่ากำลังจะบอกกับท่านผู้ชมว่าตอนนี้
ครับผม
เชียงใหม่เชียงราย
ครับ
หรือว่า จังหวัดภาคเหนือเนี่ย
โซนด้านเหนือเนี่ย อากาศดีแล้ว
เออหนาวแล้ว
น้ำลดแล้ว ครับ
แล้วก็น้ำลดแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับผมสามารถท่องเที่ยวได้ละ
ใช่ไม่เชื่อดูเสื้อพิธีกรเลยหลายชั้นมากเลย
นะครับ อ้าว
อันนี้ผิดคิวมาค่ะไม่รู้ว่าหนาว
ไม่ผมมีอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะมาทำซีรีส์ภาคเหนือเนี่ย
ซีรีส์อะไรเกาหลี
ไม่ซีรีส์ภาคเหนือค่ะภาคเหนือใช่เชียงรายเนี่ยมีที่เที่ยวกี่ที่
ซีรีส์ภาคเหนือ อ๋อ อ่าฮะ
เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปเรื่อยๆเลย
ครับ ก็ไล่ตะ ล่องออนทัวร์ของเราไป
ใช่ค่ะ on tour ของเราไปให้สมชื่อรายการเลย
ให้สมกับชื่อรายการ นะครับแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุดอยตุง
ครับผมโอ้โหตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับพระรากขวัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
เบื้องซ้ายก็คือกระดูกไหปลาร้าด้านซ้ายนั่นเองของพระพุทธเจ้านะครับ
ใช่ โอ้โหข้อมูลปึกเลย
ปึกเลยนะแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยนะเป็นพระธาตุอันดับแรกๆอันดับต้นๆของล้านนาด้วย
อืม โอ้เหรออย่างนี้จะเป็นไกด์เองเลย
อืมทำไมรู้ไหมไม่แอบอ่านมา
ท่านผู้ชมนึกว่าเป็นคนเชียงรายที่แท้ไม่ใช่แอบอ่านมา
แอบอ่านมาก่อน
แต่วันนี้เนี่ยรัฐก็มีผู้รู้
อ้าววันนี้นัดมาเลยเหรอโอ้ตายไม่ทัน
ใช่วันนี้รัฐแอบนัดเอาไว้ค่ะ
ไม่ทันเลยนัดใครไว้ครับวันนี้
ค่ะ ก็คืออาจารย์ อุบลรัตน์
ครับผม
นามสกุลพุ่มพวงค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ท่านก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพจังหวัดเชียงรายนี้นะคะ
นะครับ อ๋อก็คนพื้นที่นี่แหละ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เรา
นะครับ ครับ พักเบรก โฆษณาสักครู่ข่าว
ค่ะ
ไหนคนไหนผู้รู้
นี่นี่เห็นไหม
นี่เหรอหุ่นนี้เหรอ
เห็นแล้วไง
ใช่หรือเปล่า
ใช่
แน่ใจ
แน่ใจอาจารย์
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ อาจารย์ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
หยอดเหรียญค่ะหยอดเหรียญไป
หยอดทำไม
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยอ่าเชื่อมต่อคือมันมีใต้บาดาลนี่ค่ะ
ยอด
ครับ
เหรอคะ
อ่าอันนี้เขาบอกว่าเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์แล้วก็ อุโมงค์เนี่ยเขาบอกว่าหย่อนไปเนี่ย ไปถึงใต้บาดาล
ใต้บาดาลเลย
อ๋อ
อืม
ใต้เพดานนี่ก็ต้องมีพญานาคสิคะอาจารย์
ใช่ใช่
เหรียญอะไรครับ
เหรียญอะไร
เอาเหรียญอะไรก็ได้ค่ะท่านโยนเยอะๆจะได้ตังค์เยอะ
จริงเหรอ
อธิษฐานอธิษฐานค่ะอธิษฐาน
ต้องอธิษฐานว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่สิคะอย่าง
อ๋ออธิษฐานอะไรก็ได้
อธิษฐานไปนะคะ
ขอให้เป็นมงคลกับลูกและครอบครัวและทุกๆคนนะครับขอบผู้ชมทุกๆคนด้วย
ประเสริฐศรี
เป็นความเชื่อนะครับว่า
อยู่อยู่ตรงนี้สามโลกไง
ช่วงต่อระหว่าง
มนุษย์สวรรค์
บาดาล
อ๋อมนุษย์ก็คือตรงนี้
ครับ
สวรรค์ก็อยู่ข้างบน
สวรรค์ที่อยู่ไม่ได้นะครับ
แล้วที่นี่เขามีความเชื่อกันยังไงบ้างคะ
ที่นี่ที่เราเรียกว่าดอยตุงเพราะว่าตุงเห็นไหมคะเนี่ยที่ตุงที่สะบัดไปเนี่ยมันเป็น
ตุงนี่คือธง
ธงใช่ใช่
แล้วแล้วเราก็เชื่อกันว่าอะไรครับ
เชื่อว่าคือ ตุงเนี่ยเป็นถ้ามีตุงตรงไหนเนี่ยเป็นความศักดิ์มีอะไรฮะเป็นที่มงคลเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เลยเรียกว่าดอยตุง
อ๋อถือว่าเป็นเป็นสิ่งมงคลแหละ
สังเกตไหมคะเวลางานทางล้านนาอะไรเงี้ย
ครับจะต้องมีตุง
เวลาเวลาเรามีงานเมืองงานอะไรเงี้ยก็จะเรียงตุงเป็นแถวกันไปเนี่ย
แล้วทำไมคนเขาถึงได้ชอบมาไหว้
เพราะว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่
พระธาตุ
แล้วมาขอมาขอเขาเรียกอะไรฮะมาอธิษฐานมาขอพรอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าบางทีที่เป็นวันพระสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่า เวลามามาขออธิษฐานอะไรเงี้ยเหมือนกับเนาะขอกับเทวดาขอกับสงสวรรค์เนี่ยมันจุดเชื่อมที่เขาบอกไง
จะเชื่อมติดเลย
เขาบอกว่าเป็นพระธาตุแห่งแรกของ
แห่งแรกของเราของเมืองของล้านนา
เดี๋ยวเราจะต้องไปสักการะ
ใช่
นะครับแต่ก่อนสักการะ
ก็เบรกพักโฆษณากันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
มาถึงจุดนี้ก็ต้องแปลกใจอาจารย์เห็นมีหมูด้วยค่ะ
ทำไมเยอะจังเลย
เป็นยังไงคะหมูมาจากไหนคะ
คือคือพระธาตุดอยตุงเนี่ยนะคะเป็นพระธาตุประจำราศีกุล
อ๋อประจำคนที่เกิดปีกุล
ปีกุลใช่ใครมาเป็นเกิดปีกุลก็จะต้องมาไหว้พระธาตุดอยตุงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาไหว้ครั้งหนึ่งในชีวิตนะขอให้ได้มาไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ที่คนที่มานี่ส่วนมากจะเป็นปีกุลหมดเลย
น่าจะน่าจะบางคน
ได้หมดอะผมว่าได้หมด
แล้วก็ได้ไปช่วงปิดเทอมไง
อ๋อปิดเทอม
ก็มาไหว้เพื่อสิริมงคลกับตัวเอง
แล้วการไหว้พระธาตุเนี่ยต้องวนยังไงคะ
ก็เขาจะให้เราเดินรอบนะคะ
รอบไหนครับ
เดินรอบ
รอบอุโบสถด้วย
รอบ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 พระธาตุแล้วก็อ้อมสมัยก่อนนี่จะเฉพาะพระธาตุเนาะแต่ตอนหลังๆนี่เริ่มเห็นว่ามีคนจริงๆเขาจะให้เราถอดรองเท้าแล้วก็เดินอ้อมนะคะพระธาตุ
อ๋อจะมีป้ายบอกไว้
ใช่ใช่เนี่ยฮะจุดเริ่มต้นนะคะก็ให้วนเวียนสามรอบ
สามรอบ
ห้ามเข้าอ่ะ
ห้ามเข้า
เพราะว่า
เป็นเพราะอะไรอะ
คือทางภาคเหนือเราเราค่อนข้างถือว่าผู้หญิงเรามีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยไม่สะอาดพอใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่
ไล่มาเลยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่
อดีตแล้วนะครับ
ตั้งแต่ไล่มาภาคเหนือตอนบนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะไปที่ไหนผู้หญิง ประชาชนชั้นสองไม่เข้า
แต่เขาถือว่าเป็นเป็นประเพณีปฏิบัติที่ยอมรับกันมาตั้งแต่ช้านานนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้พระธาตุกันดีกว่า
ดีครับ
เพื่อขอพรแทนท่านผู้ชมปีกุลทั้งหมดเลย
องค์พระพุทธ ตั้งเด่น เป็นสง่า ทั้งโลกา งามเลิศประเสริฐศรี เปรียบองค์เทพ
โอเคครับวันนี้นะครับก็
มีความสุข
มีความสุขได้ทำบุญโอ้โห
ก็สวย
ใจก็สบายอากาศก็สบาย
อากาศก็สบาย
คุ้มค่าจริงๆ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินตีระฆังกันด้วย
ครับ
ตอนนี้เราเวลาหมด
เวลาหมดนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์อุบลรัตน์มากนะครับที่มาให้ความรู้ตรงนี้นะครับเป็นไกด์กิตติมศักดิ์ให้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
บริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
ครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ค่ะแล้วก็ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านคุณผิงหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ครับผมแล้วพบกับเราใหม่นะครับเรายังไม่ไปไหนครับยังอยู่ที่เชียงรายนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
ติดตาม
เจอกันใหม่นะคะ
ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ